อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ลอบสังเกตการณ์ในที่ลับ ดวงตาของฝูงชนเบิกกว้าง คนตายสักคนเลือดทะลักออกมาถือเป็นเรื่องปกติ แต่กระฉูดเป็นเวลานานขนาดนี้เป็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องแปลก นี่ กระทั่งโกกวนก็ยังเกิดความสับสน พลังสมาธิของฉินเฟิงตรึงลงบนร่างของคนที่เหลืออยู่ ผู้คนเหล่านั้นรู้สึกราวกับถูกสัตว์ร้ายทรงพลังสะกดข่มตรึงทั้งคนทั้งร่างจนยากจะหายใจ แผ่นหลังที่เคยตั้งตรงโค้งงอลงเล็กน้อย บางคนแทบทนไม่ไหว ต้องคุกเข่าลงให้ฉินเฟิง เลือดและเนื้อของจักรพรรดิสัตว์ร้าย พวกคุณจะสามารถทนรับพลังงานของมันได้หรือ จงตั้งใจฝึกฝนให้ดีจะได้ไม่ผิดพลาดแบบคนคนนี้ และถ้าพวกคุณคิดมุบมิบเล็กๆน้อยๆกับผม จุดจบจะไม่ง่ายดายเหมือนความตายตรงหน้าแน่นอนในดวงตาของฉินเฟิงสาดประกายคมกริบวาบผ่านออกไป ผู้ใช้พลังเลเวล เอฟ ที่เพิ่งตายลง ชัดเจนว่าแอบขโมยเลือดจักรพรรดิสัตว์ร้าย ทั้งยังไม่ได้ซ่อนมันแต่กลับดื่มเข้าไปโดยตรง เลือดของเต่าหมื่นปีเปี่ยมไปด้วยพลังงานมหาศาล หากผู้ใช้พลังระดับต่ำคิดได้รับประโยชน์จากมัน จำเป็นต้องผ่านกระบวนการเจือจางที่ดี มิใช่กลืนเข้าโดยตรงอย่างไม่ยั้งคิดอันที่จริง หากฉินเฟิงลงมือช่วย แน่นอนย่อมสามารถกำจัดพลังงานบ้าคลั่งในร่างกายอีกฝ่ายได้ ตัวโกกวนเองก็ทำได้ นี่จะช่วยให้อีกฝ่ายได้รับผลประโยชน์ครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตาม คนอย่างฉินเฟิงน่ะ หรือจะยอมให้คนอื่นช่วงชิงผลประโยชน์ที่สมควรเป็นของเขาไป แน่นอน มันเป็นไปไม่ได้ ฉินเฟิงจึงสังหารอีกฝ่ายอย่างไม่ลังเลช่วงเวลานี้เมื่อมีการเชือดไก่ให้ลิงดู ฝูงชนก็เริ่มขบคิดอย่างรอบคอบ กระทั่งกระบวนการเก็บรวบรวมวัตถุดิบยังเป็นไปอย่างระมัดระวังมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จริงอยู่เป็นสมบัติล้ำค่า แต่เมืองหวังไม่เหมือนกับเมืองอื่นๆ ภายนอก มันคือสวรรค์สำหรับผู้แข็งแกร่ง ตรงกันข้ามหากอ่อนแอแล้วไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้แข็งแกร่ง ถือเป็นบาปมหันต์ไม่นานคนของโกกวนก็กลับมาแต่ละคนแบกบรรจุภัณฑ์ทั้งเลือดและเนื้อ บางส่วนก็วุ่นอยู่กับการเก็บรวบรวม อย่างไรก็ตามเนื่องจากกลิ่นเลือดที่ฟุ้งกระจายออกไป มันได้ดึงดูดสัตว์ร้ายตัวอื่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ในที่แห่งนี้มีแค่ผู้ใช้พลังระดับต่ำ บางคนเมื่อสัมผัสได้ถึงผู้มาเยือนสองขาก็เริ่มสั่นระริก แล้วเป็นเสียงของหมาป่าวายุสัตว์ร้ายในเลเวล อี ผู้ฉกาจในด้านการลอบสังหาร ยังไม่พอหมาป่าวายุยังอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง เห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวนี้คือแนวหน้าของฝูงหมาป่า สีหน้าของโกกวนแปรเปลี่ยนไป เจ้านายพวกเราควรจะถอยเดี๋ยวนี้มิฉะนั้น แม้จะยังเหลือวัตถุดิบอีกมาก แต่โกกวนรู้สึกว่าควรถอยดีกว่า การไม่โลภมักช่วยให้มีชีวิตยืนยาว ทำหน้าที่ของคุณต่อไปสั่งการให้ทุกคนเร่งมือฉินเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ทั้งคนทั้งร่างของเขาวูบไหวพริบตาเดียว ปรากฏข้างกายหมาป่าวายุ มีดกษัตริย์ครามในมือโบกสะบัดสะบั้นหัวหมาป่าทันใด แล้ว จากในระยะไกลเสียงหอนยาวของหมาป่าวายุดังสะท้อนอย่างต่อเนื่อง หมาป่าวายุไม่เพียงอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นฝูง แต่จมูกของมันยังดีมาก เนื่องจากครอบครองธาตุลมเลยสามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนับหลายกิโลเมตร เรื่องที่ฉินเฟิงสังหารสหายของมันฝูงหมาป่าก็รู้เช่นกัน ทั้งฝูงตัดสินใจวิ่งตรงไปในทิศทางเดียว ช่วงเวลาถัดมาฝุ่นทรายพลันตลบอบอวนลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าสายลมกรรโชกแรง มองไกลๆมิต่างจากกำแพงลมกำลังมุ่งหน้ามายังทิศทางของฉินเฟิง ฉินเฟิงหรี่ตาแคบลง พลังสมาธิของเขาสามารถสัมผัสได้ถึงจำนวนของหมาป่าในฝูงที่อยู่ห่างออกไป ไม่คิดเลยว่าจริงๆแล้วจะมีถึงหลักพัน ไม่เพียงแค่นั้น แต่ดูเหมือนว่านอกจากเลเวล E แล้ว ในฝูงยังมีหมาป่าวายุเลเวล D ระดับนายพลและราชันอีกด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมพวกมันถึงกล้าบุกเข้ามา คราวนี้โกกวนกัดฟันไม่ยินยอมรับฟังคำสั่งของฉินเฟิง เจ้านาย ฉินเฟิงไม่สนใจเสียงโวยวาย สองปีกสีฟ้าผุดขึ้นบนแผ่นหลังเขา ทะยานเข้าหาฝูงหมาป่า เมื่อศัตรูแข็งแกร่งฉะนั้นย่อมต้องใช้ความแข็งแกร่งเข้าต้านทาน โกกวนรู้สึกราวกับว่าฉินเฟิงกลายเป็นตัวโง่งม เพราะอีกฝ่ายคือฝูงหมาป่าวายุหลายพันตัว ปริมาณที่กระทั่งผู้ใช้พลังเลเวล C ก็ยังต้องเลือกหลบเลี่ยง ทว่าฉินเฟิงไม่มีความคิดเช่นนั้นเลย เข้ามา ฉินเฟิงฉีกยิ้มมุมปากแขนขาแนบกับลำตัวพุ่งดิ่งจากฟ้าลงสู่แนวหน้าของฝูงหมาป่าทันที ขณะเดียวกันหมาป่าวายุก็สังเกตเห็นฉินเฟิงเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาคิด พวกมันควบคุมรูนลมสร้างพายุกรรโชกทันใด ปราณกำลังภายในผลุบออกมาห่อหุ้มทั้งตัวของฉินเฟิง พายุนี้เมื่อกระทบกับเกราะปราณนอกกายเขาก็ส่งเสียงหวีดลั่น ทว่ามิอาจสั่นคลอนปราณกำลังภายในได้แม้สักนิด แล้ว ราชันหมาป่าวายุ เมื่อเห็นว่าลูกน้องตนไม่สามารถทำอะไรฉินเฟิงได้ก็เดือดดาลทันใด ปากอ้ากว้างปลดปล่อยกระสุนวังวนวายุออกไป พายุสีขาวที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ถูกยิงออก มันสามารถบดขยี้ได้แม้กระทั่งหินผา ฉินเฟิงไม่น้อยหน้าวาดมือออกในทำนองเดียวกัน ลูกไฟโลกัน ก้อนเปลวเพลิงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่า ห้า เมตร ถูกยิงออกไป แล้วปะทะเข้ากับกระสุนพายุ วูม สอง ability ปะทะกันและกันเปลวเพลิงลุกท่วมทันใด ขณะเดียวกันสายลมก็ช่วยหนุนเปลวเพลิง จนโชติโชนขึ้นสู่ฟากฟ้า เปลวเพลิงนี้มิใช่เปลวเพลิงธรรมดา มันคือเพลิงโลกันที่ยากจะดับดั่งหน่อชายกระดูก เมื่อถูกเลื้อยลงไปเพียงครั้งไม่มีทางกำจัดมันได้ เพียงพริบตาเพลิงโลกันก็ลุกฮือโปรยลงในฝูงหมาป่า มองจากระยะไกลฉินเฟิงราวกับปลดปล่อยดอกไม้ไฟขนาดใหญ่ และเมื่อดอกไม้ไฟตกลงฝูงหมาป่าก็กรีดร้องน่าสังเวชและถูกผลาญเป็นขี้เถ้าในพริบตา ฉินเฟิงวาดมืออีกครั้ง สายฝนแห่งความตาย ท้องฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆหมอกสีของมันไม่ด้อยไปกว่าสีดำสนิทของรอยแยกมิติ ต่อมาสายฝนสีดำเม็ดขนาดเท่าขนวัวก็เริ่มโปรยปราย กระทบลงบนฝูงหมาป่าวายุ ฝูงหมาป่าที่เหลือรอดจากเพลิงโลกัน ร้องโหยหวนน่าสมเพชอีกครั้ง ขนของพวกมันเริ่มหลุดลอกเผยให้เห็นถึงโครงกระดูกทั้งหมดถูกกัดกร่อน สายฝนแห่งความตายมีอานุภาพรุนแรงมาก สัตว์ร้ายนับพันตัวนับว่าเป็นสิ่งใด ทั้งหมดจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของฉินเฟิงในพริบตา โกกวนและคนอื่นๆที่เฝ้ามองจากระยะไกล อ้าปากตาค้างอย่างโง่งม แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง มิน่าเล่าพวกผู้ใช้ ability ถึงมักมีนิสัยหยิ่งยโส เพราะอาศัยพลังของพวกเขาเพียงลำพัง กลับสามารถสังหารศัตรูได้นับพัน หากผู้ใช้ ability อย่างฉินเฟิง ปลดปล่อยกระบวนท่านี้ออกมาเพียงครั้งเดียวในเมืองหวัง เกรงว่าทั้งเมืองคงกลายเป็นซาก ระหว่างทุกคนกำลังขบคิดฉินเฟิงเกือบเก็บกวาดฝูงหมาป่าจนหมดสิ้นแล้ว ราชันหมาป่าวายุเมื่อได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฉินเฟิง ความอาจหาญของมันพลันหดหาย ตัดสินใจหันหลังและวิ่งหนีหางจุกตูด ทว่าสุดท้ายถูกฉินเฟิงไล่ตามทันในลมหายใจเดียว มีดกษัตริย์ครามระเบิดลำแสงสีแดงม่วงออกมา สับสังหารทันที คลื่นพลังงานกระจายออกไหลรวมเข้ามาในร่างของฉินเฟิง พลังงานนี้ไม่แข็งแกร่งอะไร แต่มันช่วยเติมเต็มจุดที่ยังขาดเหลืออีกเพียงเล็กน้อย ที่จำเป็นในการยกระดับของฉินเฟิงพอดี เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการความแข็งแกร่งทางกายภาพของฉินเฟิงถูกยกระดับขึ้นอีกครั้ง ก้าวขึ้นสู่เลเวล ดี เจ็ด นับตั้งแต่การยกระดับครั้งก่อน เวลามันเพิ่งผ่านไปแค่เดือนเศษเศษเท่านั้นเอง แต่ด้วยรอยแยกมิติที่ปรากฏขึ้น มาเคาะประตูส่งมอบพลังงานอันน่าทึ่งของเต่าหมื่นปีทั้ง สิบเอ็ด ตัว จนขายกระดับจนได้ เรื่องนี้ทำให้ฉินเฟิงรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก และการยกระดับของฉินเฟิงมิได้ถูกปกปิดแต่อย่างใดมันกวาดกระจายออกไปหลายกิโลเมตร ท่ามกลางปรากฏการณ์ดั่งปาฏิหาริย์นี้ หลายคนที่กำลังซุ่มซ่อนอยู่รู้สึกมึนงงเล็กน้อย ระหว่างพวกเขากำลังเคลื่อนไหวสัตว์ร้ายอีกหลายฝูงก็บุกเข้ามา แต่ทั้งหมดถูกขวางทางและสังหารลงโดยฉินเฟิง วัตถุดิบของเต่าหมื่นปี เป็นเสน่ห์อันแสนยั่วยวนสำหรับสัตว์ร้าย แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายพวกมันกลับต้องจบชีวิตลง ไม่ก็ทำได้แค่กลับมาทีหลังและเลียเศษเลือดที่ซึมลงผืนดินเท่านั้น ช่วงเวลานี้เลเวลซีที่ซุ่มซ่อนอยู่ในระยะไกล แต่ละคนดวงตาแดงก่ำด้วยความริษยา ก็อย่างที่โกกวนกล่าวที่นี่อยู่ไม่ไกลจากเมืองหวัง เมื่อรอยแยกมิติปรากฏขึ้นเลยมีการจัดตั้งหน่วยพิเศษเข้ามาตรวจสอบ แต่เมื่อพวกเขาเห็นฉินเฟิงก็ไม่กล้าปรากฏตัว และกลายเป็นฉินเฟิงที่สังหารสัตว์ร้ายตัดหน้าพวกเขา ได้รับเลือดเนื้อและแก่นพลังงานของเต่าหมื่นปีไปเพียงผู้เดียว ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ยังมีศักดิ์ศรีอยู่อีกไหม ฉินเฟิงกวาดพลังสมาธิไปยังคนเหล่านั้นที่ซ่อนตัวอยู่ สยะยิ้มหยัน คนเหล่านี้ยังไม่ได้ลงมือนับว่าพวกเขาฉลาดอยู่เหมือนกัน มิฉะนั้นแล้วฉินเฟิงคงไม่ลังเลที่จะสังหารพวกเขา เรือเหาะเริ่มลอยลำขึ้นอีกครั้ง คนเหล่านี้เฝ้ามองเครื่องจักรลอยฟ้าของฉินเฟิง แต่มิได้ตื่นตาตื่นใจถึงขนาดนั้น เพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขาเห็นแค่เฉพาะช่วงหลังหน้า น่ะคือช่วงที่ฉินเฟิงต่อกรกับสัตว์ร้ายโดยตรง มิได้เห็นฉากเรือเหาะระเบิดยิงใส่เต่าหมื่นปี เรือเหาะไม่สามารถเข้าสู่เมืองหวังได้จึงลอยกลับไปเก็บที่โรงงาน ส่วนฉินเฟิงกับไปหลีเดินทางกลับวิลล่าเพื่อพักผ่อน ช่วงเวลานั้นเอง อุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงก็ส่งเสียงติ๊ดๆอย่างกระทันหัน เป็นเฉินเซี่ยง เมื่อทำการเชื่อมต่อเสียงร้อนรนของเฉินเซี่ยงก็ดังตามมาทันที หัวหน้าเมืองหลงฉวนล่มสลายแล้ว อะไรนะ ฉินเฟิงตะลึง ในชีวิตก่อนเมืองหลงฉวนมิได้ถูกตีแตก ดังนั้นมันจะล่มสลายลงด้วยฝีมือศัตรูได้อย่างไร ต้องไม่ลืมนะว่านั่นคือสถานที่ระดับสูงของมนุษย์ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่ใช่ว่าที่นั่นมีผู้ใช้พลังเลเวล เอ ไปคุมสถานการณ์หรอกหรือ ทำไมถึงถูกศัตรูตีแตกได้ หรือว่าเลเวล เอ ยังไม่มา ฉินเฟิงพ่นคำถามทั้งหมดในลมหายใจเดียว เฉินเซี่ยงยิ้มขมและกล่าว ซุยเหลียนมาจริงๆ แต่เขาถูกฆ่าตาย ว่าไงนะ คราวนี้ต้องบอกว่าฉินเฟิงตกใจจริงๆ เฉินเซี่ยงไม่อมพนำอีกต่อไปเร่งอธิบายได้ยินไม่ผิดหรอก เขาถูกสังหารลงด้วยลำแสงพลังงานเหมือนกับเกาหยูคัง ท่านซุยเหลียนประมาทเกินไปเขาเล่นลอยตัวขึ้นในอากาศปลดปล่อยพลังสมาธิสะกดข่มเผ่ากริม บีบบังคับให้พวกมันยอมจำนนและปลดอาวุธเสีย แต่ผลลัพธ์คือถูกลอบยิงจากปืนบนเมืองลอยฟ้า ฉินเฟิงถึงกับพูดไม่ออก หัวของซุยเหลียนใช่ถูกลาเตะจนกลวงไปแล้วหรือไม่ ความตายของเกาหยูคังก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วแท้ๆ หรือว่าซุยเหลียนจะไม่รู้ข่าวของเกาหยูคัง เขาคงไม่สนใจว่าเลเวลซีคนหนึ่งตายไปได้อย่างไรงั้นสินะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะอย่างน้อยต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีของศัตรูเอาไว้หน่อยหรือเปล่า ในชีวิตก่อนของฉินเฟิงซุยเหลียนไม่ได้เปิดเผยตัวอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ เขาเลือกลอบเร้นเข้าไปยังเมืองลายฟ้า และทำการฆ่าสังหารเผ่ากริมจดหมดสิ้นทว่าในครั้งนี้ทำไมเขาถึงได้อวดดีนัก อย่างไรก็ตามไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ บางทีอาจเป็นเพราะฉินเฟิง ฉินเฟิงเป็นแค่ผู้ใช้พลังเลเวลดี แต่กลับสามารถหยุดการโจมตีของกองทัพกริมได้ ทั้งยังทำให้ผู้คนทราบถึงความแข็งแกร่งของเผ่ากริม ดังนั้นซุยเหลียนที่เป็นถึงเลเวล A ครอบครองอำนาจอันยิ่งใหญ่ จึงไม่หวาดเกรงศัตรูเลเวล C ด้วยเหตุนี้ผลลัพธ์เลยกลายเป็นเขาถูกลอบยิงอย่างไม่ทันตั้งตัว ฉินเฟิงกลายเป็นบื้อใบ้ไม่รู้จะสรรหาคำใดมาเอ่ยดี งั้นตอนนี้พันธมิตรมนุษย์ว่ายังไงบ้าง ฉินเฟิงเอ่ยถาม ยังไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆตัวตนระดับเลเวล A น่ากลัวว่าจะไม่มาแล้ว บางทีพวกเขาอาจเลือกใช้กลยุทธ์กองทัพมนุษย์ เฉินเซี่ยงกล่าว หากเลือกใช้กลยุทธ์กองทัพมนุษย์ น่ากลัวว่าจะมีคนตายเป็นจำนวนมาก กลยุทธ์แบบนี้หากไม่จนตรอกแล้วจริงๆ มันจะไม่ถูกนำออกมาใช้เลย หรือไม่พวกเขาอาจยอมยกที่ดินบางส่วนให้พวกมันไป ตัวเลือกนี้ก็ตามที่กล่าวไว้ข้างต้น มอบเขตการปกครองในส่วนหลงฉวนให้เผ่ากริม และให้มนุษย์ละทิ้งหลงฉวนไป กรณีนี้จะไม่ส่งผลเสียกับใคร เพราะท้ายที่สุดแล้ว หลงฉวนเป็นเพียงหนึ่งในเมืองสนามรบแนวหน้า และเมืองแบบนี้ยังมีอยู่อีกมากมาย ซึ่งหากเป็นไปตามที่กล่าวมา มันไม่ใช่สิ่งที่ฉินเฟิงต้องกังวลอีกต่อไป ยังไงก็ตามหัวใจของฉินเฟิงกลับยังคงคิดถึงเมืองลอยฟ้า เพราะเสน่ห์ของมันน่าดึงดูดเกินไปจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ เครื่องจักรคุณภาพสูง หากสามารถได้มันมาครอบครองฉินเฟิงก็ไม่จำเป็นต้องเร่งยกระดับขึ้นอีกต่อไป อีกอย่างเขาเป็นเจ้าของกองกำลัง ดังนั้นหากใช้มันอาจได้เปรียบอย่างมหาศาล เพราะเขาจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกสารทิศอย่างไร้ข้อจำกัด หากซุยเหลียนยังอยู่การเข้ายึดครองเมืองลอยฟ้าย่อมไม่อยู่ในความคิดฉินเฟิง แต่ตอนนี้เมืองลอยฟ้ายังมิได้ถูกผู้ใดพิชิต ดังนั้นหากมีโอกาสฉินเฟิงก็ยังไม่อยากตัดใจ และส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจแบบนี้ นั่นเพราะปัจจุบันฉินเฟิงเองก็เริ่มมีความแข็งแกร่งถึงระดับหนึ่งแล้ว แต่ช่วยรอก่อนเถอะ ขอเวลาเขาอีกสักนิดนึงก่อน ติดตามการเคลื่อนไหวของทางหลงฉวนให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ของเมืองลอยฟ้า ฉินเฟิงสั่งการ รับทราบ เฉินเซี่ยงตอบรับ แล้วทั้งสองก็วางสายจิตใจของฉินเฟิงหวนกลับสู่ช่วงเวลาปัจจุบัน ด้วยการเคลื่อนไหวของพลังสมาธิของเขาภายในห้องฝึกยุทธ แก่นจักรพรรดิทั้ง สิบเอ็ด ลูกของเต่าหมื่นปีร่วงตกลงกับพื้นทันใด เจ้าพวกนี้น่าจะพอช่วยให้ฉันสามารถยกระดับไปได้อีกขั้น ฉินเฟิงไม่มัวเสียเวลายื่นมือไปวางลงเหนือแก่นจักรพรรดิโดยตรง พลังพิเศษดูดกลืน ฉินเฟิงสัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ฉินเฟิงยังรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น มันเปี่ยมไปด้วยพลังเอ่อล้นไปด้วยความแข็งแกร่ง ทุกช่วงจังหวะในการเต้นราวกับกลองชุดใหญ่ ฉินเฟิงแม้อยู่ในช่วงวัยรุ่น แต่เมื่อเริ่มสูบแก่นพลังงานเต่าหมื่นปี เขารับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าเซลล์ทั้งหมดในร่างกายตนมันเริ่มอ่อนเยาว์มากขึ้น หรือกล่าวได้อีกความหมายหนึ่งคือ อายุขัยเริ่มเพิ่มพูนขึ้น ภายใต้การสังเกตโดยพลังสมาธิ ฉินเฟิงตระหนักได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขาช่วงอายุวัยรุ่นได้ยืดขยายออกไป หากเป็นก่อนหน้านี้ช่วงอายุวัยรุ่นของเขาจะตันที่ สิบแปด ปี แต่ตอนนี้มันยืดออกไปเป็น ยี่สิบ ปีถึงจะก้าวเข้าสู่วัยหนุ่มอย่างแท้จริง ยังไม่พอช่วงอายุวัยหนุ่มของเขายังยืดขยายออกไปจนถึงอายุ ห้าสิบ ปี หลังจากนั้นจึงค่อยเข้าสู่ช่วงวัยกลางคน และปรากฏการณ์นี้ยังแสดงให้เห็นอีกว่า ศักยภาพของฉินเฟิงได้ก้าวกระโดดไปอีกขั้น แก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายถูกดูดซับหายเข้าไปในร่างของฉินเฟิง ต้องไม่ลืมนะว่าแก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายสามารถช่วยส่งเสริมศักยภาพของผู้ใช้พลังให้ดีขึ้นได้ แต่ฉินเฟิงเคยดูดซับอะไรพวกนี้มามากกว่าหนึ่งแก่น ดังนั้นศักยภาพของเขาได้มาถึงขีดจำกัดแล้ว หากทำเช่นนี้ต่อไปจะถือว่าค่อนข้างเสียของ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไร้ซึ่งร่องรอยใดๆของความเสียดาย เขายังคงดูดซับสิ่งเหล่านี้ต่อไปอย่างไม่ลังเล สามารถเพิ่มอายุขัยของตนเองได้ ใครบ้างเล่าจะไม่ชอบ ฉินเฟิงไม่คิดรอจนแก่ถึงใช้งานมัน เขาตัดสินใจดูดกลืนพวกมันทั้งหมดลงไปทันที พลังงานทางกายภาพเพิ่มพูนอย่างก้าวกระโดด จากนั้นความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาก็ทะลวงไปอีกขั้น ก้าวขึ้นสู่เลเวล ดี แปด ภายในวันเดียว กลับสามารถยกระดับได้ถึงสองขั้น ทว่าการยกระดับอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากคุณได้รับสมบัติทางธรรมชาติที่เหมาะสมมา มันก็มีโอกาสสามารถยกระดับต่อเนื่องได้ อย่างเหตุการณ์เลเวล ดี เก้าขึ้นเป็นเลเวล ซี เองก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ฉินเฟิงรู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมาก เขาเดินออกจากห้องฝึกยุทธในหัวใจเริ่มคิดเกี่ยวกับสถานที่ต่อไปที่ตนจะไป แน่นอนว่าเขาไม่คิดจะอยู่ในเมืองหวังตลอดกาล นี่เป็นเพื่อจุดพักชั่วคราวของเขาเท่านั้น ในตอนนั้นเองจินเฟยเดินเข้ามาพอดีเมื่อเห็นฉินเฟิงออกจากห้องฝึกก็เร่งกล่าว ลูกพี่มีบางคนแวะมาหาคุณตอนนี้มิสไปกำลังรับหน้าอยู่ ฉันสังหรณ์ใจไม่ดีเลย ใบหน้าที่แต่เดิมยิ้มแย้มของฉินเฟิงเขแมงเกรงขึ้นทันใด แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมตรงไปยังห้องนั่งเล่น ณ ขณะนี้บรรยากาศในห้องนั่งเล่นไม่ดีนัก กลิ่นอายของไปหลีเพียงลำพังกำลังกดดันผู้มาเยือนทั้งห้า มิสไปอย่ายโสให้มันมากนักหยุดคิดตัดหนทางของตัวเองดีกว่า ผู้ใช้พลังเลเวลซีเอ่ยปาก ฉันไม่ขอมากเกินไป แค่ขอซื้อแก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายในราคางาม คุณมีตั้งสิบเอ็ดลูกขายให้พวกเราไม่กี่ลูกจะเป็นไรไป นั่นสิพวกเราทั้งห้าคนมารวมตัวกันที่นี่ และพร้อมรับซื้อในราคางาม ซึ่งราคาของมันเหมาะสมกับแก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวลดีแล้ว ไปหลีส่งเสียงฮึฮะปากเอ่ยหยัน ต่อให้ฉันขายสักสิบลูก แต่มันก็ได้แค่ราคาหลักล้านล้าน หน้าตาฉันดูเหมือนคนที่กำลังขาดแคลนเงินงั้นหรือ มิสไปอย่าลืมว่าสุดท้ายพวกคุณยังต้องอยู่เมืองหวัง คิดฮุบเนื้อไปกินคนเดียวแบบนี้ไม่ใช่การกระทำที่ฉลาดเลย ไปหลีไม่สนใจคำขู่ของอีกฝ่าย แล้วจะทำไมฉันจะกินทุกอย่างที่ฉันหามาได้ด้วยตัวเอง แต่พวกคุณกลับคิดมาปล้นอาหารของฉัน ยังมีศักดิ์ศรีกันอยู่อีกไหม ฉินเฟิงพอได้ยินคำพูดของไปหลี ก็หัวเราะกักออกมา